หุ้นกองทุนต่างประเทศ DR อัปเดต พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง ThaiSETTalk กันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ DR นะครับ หลังจากจบเดือนตุลาคมไปนะครับ ว่าปัจจุบันนะครับ DR มีความเคลื่อนไหวอัปเดตอย่างไรบ้างนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวเรามาติดตามได้จากคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปที่น่าสนใจออกมาเล่าสู่กันฟังอีกต่อๆไปนะครับ สำหรับเดือนตุลาคมที่จบไปนะครับ ปัจจุบันนะครับเราก็มี DR ทั้งหมดในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า DR นะครับ โดย หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า DR นี้นะครับ ก็รวมถึงหุ้นจีน หุ้นสหรัฐนะครับ หุ้นที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นหุ้น เจ็ด นางฟ้านะครับ หรือว่า สิบ หุ้นเทพเซียนของจีนนะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมดนะครับ รวมถึงกองทุน ETF ที่น่าสนใจต่างๆนะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ หากเพื่อนๆที่ติดตามมาตลอดนะครับ ก็จะเห็นว่ามีกองทุนที่น่าสนใจเยอะแยะนะครับ ซึ่งเราก็นำมาอัปเดตกันอยู่เป็นประจำนะครับ โดยใน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า DR นะครับ ก็จะแบ่งเป็นตามประเภทหลักทรัพย์อ้างอิงครับ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ DR นะครับ จะอ้างอิงกับหุ้นสามัญนะครับ และอีก ยี่สิบเก้า DR นะครับ จะอ้างอิงกับกองทุน ETF นะครับ ซึ่งก็ทำให้เรามีโอกาสในการเลือกลงทุนนะครับ สำหรับใครที่ชอบหุ้นสามัญ หรือว่าสำหรับใครที่ชอบกองทุน ETF นะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ เรามาดูจำนวน DR นะครับ ที่เข้ามาให้เราได้มีเลือกซื้อขายนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ ณ ขณะนั้นนะครับ มี หนึ่ง DR นะครับ ถัดมานะครับในปี สองพันยี่สิบสอง มี สิบ DR นะครับ และปี สองพันยี่สิบสาม มี สิบแปด DR นะครับ จากนั้นความนิยมก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ มี DR เพิ่มมาเป็น สี่สิบหก DR นะครับ และโดยเฉพาะในปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ณ เดือนตุลาคมนะครับ ปัจจุบันนะครับ เรามี DR ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า DR นะครับ ซึ่งก็จะแสดงให้เห็นถึงความคึกคักและก็ความต้องการลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะครับ ที่สะดวกสำหรับการซื้อขายผ่าน DR นะครับ โดยถ้ามาดูเป็นรายเดือนนะครับจำนวน DR ที่เข้าใหม่นะครับ หก เดือนล่าสุดนะครับ ก็จะเห็นว่าในเดือนพฤษภาคมนะครับ มีทั้งหมด ห้าสิบ ตัวนะครับ ในเดือนมิถุนายน สี่ ตัวนะครับ และเว้นไปในเดือนกรกฎาคมนะครับ ถัดมาในเดือนสิงหานะครับ มีเข้ามาอีก ห้า ตัวนะครับ และเดือนกันยายนนะครับ มี สามสิบเก้า ตัว และล่าสุดนะครับ เดือนตุลาคมนะครับ ที่เพิ่งจบไปนะครับ มีเข้ามาใหม่ทั้งหมด ยี่สิบสอง ตัวนะครับ หรือว่า ยี่สิบสอง DR นะครับ
Wow.
โดยใน ยี่สิบสอง DR ที่เข้าใหม่เดือนตุลาคมนะครับ ก็จะมาจากบริษัทหลักทรัพย์พายนะครับ ทั้งหมด สิบ DR นะครับ บริษัทเกียรตินาคินภัทรนะครับ แปด DR นะครับ และหยวนต้านะครับ สี่ DR นะครับ สำหรับรายชื่อของ DR ที่เข้าใหม่นะครับ ในเดือนตุลาคมนะครับ ก็ตามรายชื่อตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งหากเพื่อนๆสนใจตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็อย่าลืมพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และเมื่อเรามาดูจำนวน DR ตามตลาดหลักทรัพย์อ้างอิงนะครับ ก็จะเห็นว่าที่ตลาดหลักทรัพย์อ้างอิงอเมริกานะครับ มีจำนวน เจ็ดสิบหก DR นะครับ ซึ่งมากเป็นอันดับหนึ่งนะครับ รองลงมาก็เป็นตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนะครับ มี หกสิบแปด DR นะครับที่อ้างอิง ถัดมานะครับก็จะมีเวียดนามนะครับ สิบสาม DR นะครับ สิงคโปร์ สิบสอง DR ญี่ปุ่น สิบ DR ฝรั่งเศส สี่ DR นะครับ ไต้หวัน สาม DR เนเธอร์แลนด์ อิตาลี และเดนมาร์ก อย่างละ หนึ่ง DR นะครับ ก็จะเห็นว่าจำนวน DR นะครับที่กระจายอ้างอิงไปกับตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกานะครับ ยุโรปหรือว่าเอเชียนะครับ ก็มีให้เลือกนะครับสำหรับนักลงทุนที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศนะครับ มาดู Market Cap ของ DR กันบ้างนะครับ ความเคลื่อนไหวของ Market Cap นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ณ ตอนนั้นนะครับ มีมูลค่า Market Cap อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อกระแส DR นะครับ เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีจำนวนนักลงทุนนะครับ ที่นำเงินเข้ามาลงทุนกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนล่าสุดนะครับ ในเดือนตุลาคมนะครับ ที่จบไปนะครับ มูลค่าหรือว่า Market Cap ของ DR นะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ
Wow.
ซึ่งก็จะเห็นว่าเพิ่มขึ้นเกือบ สอง เท่านะครับ จากปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนธันวาคมนะครับ เมื่อจบปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อาจจะถึง หกหมื่น ล้านบาทหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีนะครับ ถ้าเรามาดูมูลค่าหลักทรัพย์ตามตลาดที่อ้างอิงนะครับ ที่นักลงทุนหรือว่าเพื่อนๆของเราลงทุนกันอยู่นะครับ อันดับหนึ่งนะครับ ก็จะอ้างอิงไปที่ตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ รองลงมานะครับ ก็จะเป็นอเมริกานะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท และเวียดนามนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ นี่ก็เป็น สาม ตลาดหลักนะครับ ที่ Market Cap ของ DR ที่เราลงทุนนะครับ เข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เหล่านี้นะครับ เป็น สาม อันดับแรกนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นสิงคโปร์นะครับ ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ ญี่ปุ่น เดนมาร์ก ไต้หวัน และอิตาลีตามลำดับนะครับ อันนี้ก็เป็นมูลค่าหลักทรัพย์นะครับ ที่แบ่งตามตลาดอ้างอิงนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นเทรนด์นะครับว่า DR ส่วนใหญ่ของเรานะครับ หนักไปที่ตลาดหลักทรัพย์ที่ไหนนะครับ หากแยกย่อยลงไปนะครับ มาดูเป็นแต่ละ DR นะครับ ว่ามูลค่าหลักทรัพย์นะครับ หรือว่า Market Cap นะครับ ยี่สิบ อันดับแรกนะครับ มีตัวไหนบ้างนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ ก็คือ ETF นะครับ ของกองทุน เอฟ ยู อี วี เอฟ วี เอ็น ดี ศูนย์หนึ่ง นะครับ หรือว่า ETF ของเวียดนามนะครับ มีมูลค่า Market Cap อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย ล้านบาทนะครับ ซึ่งใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของ DR นะครับ อันดับสองลงมานะครับ เป็นหุ้นรายตัวนะครับ ก็คือบาบานะครับ อาลีบาบา แปดสิบ นะครับ มีมูลค่าหลักทรัพย์อยู่ที่ ห้าพันสามร้อย ล้านบาทนะครับ อันดับสามก็ยังเป็น ETF นะครับ ของเวียดนามนะครับ เอฟ หนึ่ง วี เอฟ วี เอ็น สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ETF ตัวนี้ก็มีมูลค่าหลักทรัพย์อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ ถัดมานะครับ อันดับสี่ ไปตู้นะครับ ของจีนนะครับ อันนี้เป็นหลักทรัพย์นะครับ ก็คือมีมูลค่าหลักทรัพย์อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ ถัดมานะครับ ซี เอ ที แอล นะครับผู้ผลิตแบตเตอรี่นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับ Xiaomi นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเช่นกันนะครับ ผิงอัน Nvidia Tencent Tesla Google นะครับตามลำดับนะครับเหล่านี้ก็มีมูลค่าหลักทรัพย์อยู่ที่ราวๆเกิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาททั้งนั้นนะครับสำหรับมูลค่าหลักทรัพย์ที่เป็น DR ในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะพอเป็นแนวสังเกตได้นะครับว่าเพื่อนๆที่ลงทุน DR นะครับเขาสนใจตัวไหนกันนะครับอันนี้ก็เป็น Market Cap นะครับ ยี่สิบ อันดับแรกนะครับของ DR ที่จบไปณเดือนตุลาคมนะครับ ทีนี้เรามาดูจำนวน DR จากแต่ละผู้ออก DR บ้างนะครับ ปัจจุบันนะครับในตลาดหลักทรัพย์ของเรามีผู้ออก DR ทั้งหมด แปด รายนะครับ โดยอันดับหนึ่งนะครับก็คือ เค ที บี นะครับ นำ DR มาให้เราได้ซื้อขาย สี่สิบเก้า ตัวนะครับ รองลงมานะครับหยวนต้านะครับ สี่สิบหก ตัว เกียรตินาคินภัทรนะครับ สามสิบสอง ตัว บัวหลวงนะครับ ยี่สิบเจ็ด ตัว บริษัทหลักทรัพย์พายนะครับ สิบสี่ ตัว เค จี ไอ นะครับ และ InnovestX นะครับ แปด ตัว และน้องใหม่นะครับ บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับ ห้า ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นจำนวน DR นะครับ จากแต่ละผู้ออกหลักทรัพย์ณปัจจุบันนะครับ ซึ่งหากเรามาดูที่มูลค่าหลักทรัพย์นะครับ หรือว่า Market Cap นะครับ ของแต่ละผู้ออก DR นะครับ ก็จะเห็นว่ากรุงไทยนะครับ เค ที บี นะครับ มีมูลค่าหลักทรัพย์อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นบัวหลวงนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับ หยวนต้า สี่พัน ล้านบาทนะครับ InnovestX สองพัน ล้านบาท เกียรตินาคินภัทร หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท เค จี ไอ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท พาย หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาท และหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับ ห้าสิบ ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็เป็น Market Cap นะครับ ที่แต่ละผู้ออกหลักทรัพย์ถืออยู่นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับข้อมูลที่นำมาฝากนะครับ เพื่อนๆสนใจใน DR กันบ้างหรือเปล่านะครับ หากสนใจตัวไหนนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ เซ็ตเทรด ดอท คอม นะครับ และบริษัทผู้ออกหลักทรัพย์ DR ทั้ง แปด บริษัทนะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ติดตามเราไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดโอกาสในการลงทุนใหม่ๆที่แอดจะนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำนะครับ สามารถติดตามเราได้จากทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok นะครับ ในชื่อ ThaiSETTalk นะครับ ขอบคุณที่รับชมมาจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ